นะครับหลายๆช่องที่เดินทางมาไม่ว่าจะเป็นช่องเจ็ดนะครับอมรินทร์ทีวีช่องแปดนะครับไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ ยูทูบเบอร์นะครับหลายๆช่องนะครับก็เดินทางมานะครับ เป็นแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งนะครับกับ แม่พี่น้องที่ ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันนะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับอาจจะ โชคดีเหมือนพี่จวดนะครับรางวัลที่สามสามใบไปนะครับตรงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญในช่วงนี้นะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะการทำการรำถวายนะครับบวงสรวงแล้วก็ ถวายเครื่องสักการะนะครับปู่องค์ดำนะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งนะครับก็มีประวัติมานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆนะครับจะมาตั้งศาลปู่องค์ดำได้เลยนะครับไม่ใช่นะครับก็มีประวัตินะครับซึ่งนะ ที่ ได้ทราบข่าวมานะครับเพราะว่า มีนะครับท่านพญางูใหญ่นะครับเลื้อยมาตรงนี้นะครับแล้วก็มาพักอยู่ตรงพื้นแผ่นดิน แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็มีนะครับประวัติหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งจะมาเป็น ศาลปู่องค์ดำนะครับ และท่านก็ได้รับโชคนะครับก้อนโตก้อนใหญ่กันหลายท่านเลยนะครับ สักครู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในการ จุดธูปบูชา นะครับ ปู่องค์ดำนะครับวันนี้
อ่าสวัสดีท่าน
ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมาร่วมงานแก้บนในครั้งนี้นะครับมา
แอดว่าจะพูดนะครับแต่ว่ามันยัง ไอเสียงมันนะปิดได้ไหมนะ
นะครับขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำนะครับก็ขอขอบคุณมากมายเลยนะครับ
ไม่ต้องบรรยายได้ไหม เอาให้ผ่านเลยช่างให้ผ่านเลย ให้ให้ให้ท่านผ่านเลย ผมผมจะได้ช็อตเด็ด เอาไอ้สรุปแล้วไอ้คนถือไม้เนี่ยจะจะหยุดหรือยัง เขาบอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับผมพ่อใหญ่ที่นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชม เดินทางมาอยู่ที่ศาลปู่องค์ดำเนาะนะครับ อ่าซึ่ง นะครับ
มาทำไมเนี่ย
ช่างจรวดนะครับได้มานะครับบวงสรวงแก้บน นะครับงวดที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะครับเพิ่นถือรางวัลที่สาม สามใบชุดสามใบเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็เลย มื้อนี้นะครับได้จ้างนะครับภาพยนตร์นะครับมาฉาย จ้างหนังฮะแหละ เนาะนะครับแล้วก็ มี ฟ้อนนะครับ นางรำจาก จังหวัดสุรินทร์เนาะนะครับแล้วก็อาจารย์เจเด็ดนะครับ จะมาขอโศกขอลาภต่องวดนะครับ ก็ ฝากนะครับท่านผู้ชมเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อให้กำลังใจผมพ่อใหญ่ที่น้ำแหน่ กดไลค์ให้แอดน้ำแหน่เด้อครับผมอืม พิธีการนี่น่าจะเริ่มต้นด้วยเอ่อลำ ลำถวายปู่องค์ดำก่อนเนาะ นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น เอ่อพิธีขอเลข ต่องวดของอาจารย์เจเด็ดเมืองสุรินทร์เนาะ นะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่อาจารย์เจเด็ดก็นั่ง แอดบ่ได้เอาไม้ไปติดให้เพิ่นเนาะเพราะว่า เพิ่นยังบ่ทันได้ทำพิธีนะครับสิให้นางรำก่อน อืมเนาะ
ช่วงเวลาต่อไปนี้พร้อมแล้วจะทำการรำบวงสรวง แล้วก็ถวายเครื่อง สักการะปู่องค์ดำโดยนำเทพธิดานาวีพร้อมแล้วขอเชิญชมได้เลยครับ
สาธุสาธุสาธุยมลึกได้ประนมน้อ บังคมลือเกษา สมันเกินคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดำตึกนอ อันเกินเปรียเนียงโสมาสิวิตา เทวนาเทวีหา เดชะบารมีองค์เทวี สีไทยวรมัน
น่าจะไม่รอดลิขสิทธิ์
โอนประนมหนอ
อินเสิร์ตเอา YouTube ด้วยวันนี้ YouTube มาเยอะได้จัด จัด
นะโมตัสสะนะมามิหัง เปรียงโสมาสีวิกาเทวนาเทวี
เองก็จะบ้าไปตามมันนะ เองก็จะบ้าไปตามเขา
มาตานังอรหังวันทาสาธุ
เอาหันหลังหันหลัง หันหลังไหมหันหลัง
ได้ปิดไปแล้วบอก
โม เอ่ยอันเยิน โมเสวยให้นา พระยาโม เจีย โม เอ่ยอันเยิน โมเสวยให้นา พระยาโมเจีย เปรียเมียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจิญโม อันเจิญโมเสวยให้นา เปรียเมียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจิญโม อันเจิญโมเสวยให้นา โนเอนาสะเทือนสถาน บนบ้านตะบินโรดเอ้ยนา โนเอนาสะเทือนสถาน บนบ้านตะบินโรดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาฮี เทวี บารมีเทพไพศาล ทรงบุญญามหานาฮี เทวี บารมีเทพไพศาล น้อมเนกเจอันสรอม จำใน สตรีผู้สา น้อมเนกเจอันสรอม จำใน สตรีผู้สา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หมอคุณอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หมอคุณอองค์พระนาง พระเอ๋ยเปรียเนียงโสมาสมงามน้อง องค์เอ๋ยเปรียเนียงองค์เอ๋ยทรงงามน้อง ละอองค์เอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงามน้อง พออยู่ติดนอกตายาละออเอ๋ย ในคลา เลสีเทพสามตา หล่อเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา อันเยือน นาคา องอาทินตยาเสน อันเยือน นาคา องอาทินตยาสิท พระเอ เปรียเนียงทรงงามดังนิมิตน้อง องค์เอ๋ยบารมีในองค์ทรงฤทธิ์น้อง ละอ องเอ๋ยบารมีองเอ๋ยทรงเย็นนอนยอตะเกียดนอเปรียบเนียงองเอ๋ย องเพียนแดนเมียนนอเมืองคอม
อ่านะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือพิธีการแก้บนนะครับของช่างจรวดนะครับ เพราะว่า
มนอม
ถูกลอตเตอรี่เนาะสามใบนะครับ
มาลา
ถูกลอตเตอรี่สามใบก็เลยมาแก้บนนะครับ
บูชานอ
ที่
หุ่มหอม
ศาลปู่องค์ดำแสนสิริมงคลนาคราชนะครับนี่คือพิธีการแก้บนนะครับ
จอมชัย
สาธุเด้อสวดมนต์เมตตีสักครู่เด้อ
วรมัน ราชันนอกู น จอมชัย วรมัน ราชันนอ กูบน อายา เนียงโสมา มอดอนเมฆนาเอ เนียนบุญญาธิการโมเจียโกนเจ้า รวมคเนียและท่าโมเอยอันเกินโกนเจ้ารวมคเนียและท่าโมเอยอันเกิน โมเวยอันเจนยังรวมคเนียลำลือเอ โมเวยอันเกินยังรวมคเนียลำลือดอกเตอ บารมีเปรียเนียงองโสมา ดอกเตอ บารมีเปรียเนียงองโส มา สาธุสาธุขยมลึกใดมาเรียมดับประนมสัมเปรีย เปรียเนียงโสมาศิวิกาเทวนาคเทวี ละลึกกึดดอนตีเทวาปารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แดนเมียนฤทธิ์ดอกตึกต้องออกโมประสดประสาทวิทยาอ้อยโกนอ้อยเจ้า ต้องวัดคเนียขยมสมบารมีครูบาอาจารย์เจ้าโมจุยคุ้มครองขยมพอง พระบืออ้อยสนอกสกรุนสุขเพียบละอ กึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจ้ามาเรื่อมรีอ้อยสรุน
เอาบอกเลขแล้วบอกเลขแล้ว อ๋อบอกเลขแล้ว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 
ใส่
นั่นไง
ไปเรื่อยๆ นางรำนั่นเลขอะไร ไม่ให้เลขเลย เอาจำ
เพลงนี่แหละ
ติดติด
ผมลงเลย เพลงนี้ติด เพลงนี้ติด
ทำไม ลิขสิทธิ์บอก รถเวฟ
เกี่ยวสร้างศึกกระหนาว นะ ผ่านกันเกี่ยวสร้างศึกกระหนาว
กายวาจาจิตใจลูกขอน้อม กายวาจาจิตน้อมขอน้อม มาลิสมมาลามาลาย ข้าไว้สักการวันทนา องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประทานพรแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีเป็นเหมือนจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสนา ตั้งพระทัย
นางรำน่าจะ เอาธูปเสี่ยงทายเนาะท่านผู้ชม เพื่อสิมาจุดนะครับ ให้โชคให้ลาภนะครับ เขียนเลขนางรำให้หน่อย มีอยู่บ่
ฮะ
มีอยู่บ่
ยังไงเลขธูปไงธูปนางรำ
มันจะมา หมดเร็วไหมล่ะ
บางทีและลายมือสวยเขียนให้แป๊บนึงเด้อ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่เลขทูป
ครับผ่านไปนะครับเป็นการรำนะครับบวงสรวงแล้วก็นะฮะถวายเครื่องสักการะนะครับปู่องค์ดำนะครับ
เอายังไงเราจะไล่สดยาวเลยบอก
นะครับกับนางรำนะครับเทพธิดานาคีนะครับเมื่อสักครู่ผมก็เอ่ยผิดไปนะครับเป็นนาดีนะครับที่จริงก็เป็นเทพธิดานาคีนะครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่า นะครับลำดับต่อไปช่วงต่อไปนะครับอ่าเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอย นะครับ ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็นะช่วงนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับท่านอาจารย์เจเด็ดนะครับจะทำพิธี นะครับ
โอ้เร็วขนาดนั้น
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมาร่วมนะครับในพิธีบวงสรวง
ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้นะครับแอดสิได้ขออนุญาตท่านผู้ชม
หรือว่าแก้บนนะครับของ
ลงจากไลฟ์สดคลิปนี้ก่อนเนาะ
คุณพี่ช่างจรวดและครอบครัว
คลิปบวงสรวง
นะครับ
นะครับเดี๋ยวแอดจะขึ้น
ที่
คลิปของอาจารย์เจเด็ด
ได้รับโชค ก้อนใหญ่ไปนะครับ
นะครับในช่วง
รางวัลที่สามจำนวนสามใบ
ถัดจากนี้เนาะนะครับเพราะว่า
นะครับ
อาจารย์พี่น้องอาจารย์พี่น้องหลากหญ้าหอมไหม
ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็น
เดี๋ยวธูปนะครับเลขธูปของ
นะครับท่านอาจารย์เจเด็ดนะครับ
ปู่องค์ดำที่นางรำเพิ่นจุดเดี๋ยวแอดสินำเสนอในช่วง
ซึ่ง ขอเลขเด็ดนะครับ ด้วย
ไลฟ์สดช่วงที่สองเนาะ
น้ำตาเทียนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราติดตาม
นะครับขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นะครับเราลุ้นกัน
อย่าฝ่าไปใส่เด้อ
นะครับ ว่าจะได้โชคอะไรในค่ำคืนนี้นะครับก็ขออวยพรล่วงหน้านะครับขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีในวันที่